บ่เห็นมีบ่วงซะ
สบายดีพี่น้อง
แน่
อ้าวคุณย่อผ้าขับอก
จ้าจ้า
ระยะห่างหิ้วขาวจะสั่น
ใครไหนมาเอา เอาไปเลย
ย่างมาไก่กับอีนัดอีนัดมาซ่องเถื่อเลย
ยังบ่เอา
ยังบ่เอา
คือบ่คือบ่เอาสะ
เปิดอยู่นี่นะ
เปิด
เฮ้ย
ฮะ
คือบ่เอา
สวัสดีพี่น้อง
บ่ฮู้คือกัน
ขึ้นมาปะปะ
มันตัวบริทามันบ่มันมันลืมบ่
อ๋อมื้อวานก็นัดสิอายุคาตั้งกล้อง
กินแล้วไหม
เขาก็ขี่เออเขามันก็ขี่รถออกไปเซอกับผัว
บัวเอ้ย บัวเอ้ย
กิน
บัวย่าคันวิ่งอยู่เอานะออกมาเฮาโลดเฮาจ่ายเงินแล้วเฮากับมือ
เออกับผู้บ่าว อะไรเอามาโลด
ให้บ่เอาเลยสิเอาได้นี่นะ
เดี๋ยวของไปจ้ะน่ะ เอาแล้วแหละ
ยังบักไก่มันสิลงมามื้อนี้ฮะวะ
เออเออ
อัน
ดูดูดูเปิด
ภาว่านะก็สั่ง
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นโลกขึ้นเลยขึ้นเล่ยไป
ตั้งแต
มากินมาปวน
เข้ามาเข้ามายาย
ลุงเอาอยู่มุงเออ เอาอยู่บ่วง
กลับมาทางสติ
ไปเอาน้ำซามิด
เอาแล้วอืม
ให้อยู่น้ำซามิดก็อยู่
อิหยังก่อนเลยนะ
ผักกระดาว
ปากกระดาวไผแล้ว ใครเห็นนั่นน่ะ
อันนี้
จะประขึ้นยังทันน่ะนะยายบ่
ยายดิ
งามันเออ
เอามา
เอาระเบาสินังใส่
สิตีกันอะไรทางนี้
เอากินก่อนโลกกินก่อนโลก
เฮ้ย
คืนคืนคืน
อืม
โอ้โห
ว่าจะเอาชามุกมาอยู่กระท่อม
เอามาในที่บางบางป้านะลูก
สบายดีพี่น้อง
เอามาอยู่เพื่อนนี่แหละ
อ้าว
เอากระท่อมนี่เรือนมันเป็นกระท่อม
แซ่บ
เรามาเด้อเคยหล่ะ
เอาก่อนนะปะ
แม่นะคะก็ลงมาเธอหนึ่งมานี่นะว่าน
สบายดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่มาอยู่พี่
มันลงไปแล้วกูไหลขึ้นมา
อีเพียงของ
มันเดี๋ยวพี่น้องเริ่มมาสดนะฮอดน้ำกัน
โอ้ยลมตัวนี้
สาลาสาลาให้มันเย็นให้ไปหาดำมึงนะ
โอ้แม่น
แม่กับลูกมามา
หามาแต่บ้านโนนชมพู่พู้นบ่
เอาจุดรูปแล้วมาเอาในก่อ
อ้าว
เอ้า
ตกลงหน่อไม้จั่งใดกันแน่เดี๋ยวนี้
สองทางเนาะยาย
ว่าอะไรดิ
ในกอเรานำบ่
แล้วก็ก็เอาไปเห็นหมดเลย
นี่แต่แนงมันเนาะ
โอ้เอาใจในเขาทำไมไม่มา
มีเขียดแกงเขียดฉะนั้นมันแสบมันมัน
กินก่อนแล้วกินก่อนแล้ว
อืม
มันผม
เกียก็มีหาสี่หาโต
แม่เขาคือกินเสีย
เพื่อ
เขียดอืดอืดภาษาเป็นอะไร
กูบอกกินเกียก็มี
อ่าเอาไปตั้งเนาะ
ก็เพื่อนของหมอบอกกินเรากินเสียไอ้เพื่อนของหมอว่าแล้วมัน
เขาก็มาอยู่แต่ข้างเดียวกัน
ลุงมากินเกียดบ่
เรื่องเรื่องของแล้ว
เจ้านะวันแรกท่านว่าบอกลูกกินไปกูต้องไปกินอยู่ดอก
เคยพาเรากลุ่มไหม
มาควักอย่างนี้ก็มาที่เขากินกัน
เนี่ย
ระบาสิ้นขึ้นนะสิ
จำนี้
โอ้ย
เห็นปะ
อืมเดี๋ยวไป
ย้านความสูง
เดี๋ยวไปผ่ากระเจ้ากระเจ้าไปที่ผักกระเดากิน
บ่าวลุงเพิ่นผู้เป็นหยังผู้บ่าวเพิ่น
ลุกขึ้นเลยลุก
เอาซินบอกกินติ
ขึ้นเลยเด้อ
กินหยังบะ
อันลงเลย
บ้านเขาเจ้าเกียดอะบ่
กินก่อนโลด
มันจะกินบ่
จะไปอยู่ตอนแรกนะให้กลัวน่ะ
เป็นกงไม้บ่เป็นเลย
กูได้กินมองดอก
เอาเมื่อนั้น
คนร้ายอยู่เมื่อเช้านี่
ยายเขาเจ้า แซ่บ
เอาละลายแล้วเป็นพันเอานะขึ้นไหน
บรรยาข้ามก็ขึ้นได้เละ
เฮ้ยเรือไปขึ้นเลย
งานเอา
บางงานข้ามกันแล้วไปเลี้ยวหา
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นพันเอาโลดแหล้ว
ใช้ก็กันแล้วอ่ะ
เออน่ะน้องนั่นน่ะ
ใกล้ๆเนี่ย
งานเนาะ
ต่ำๆน่ะ
ตั้มขึ้นได้อยู่แต่สูงขึ้นมาได้
ประมาณ10กว่าเมตร
ทำมันก็ยาก
เออจ้ะ
อืม
ให้นอนมอตามา
จ้างมาขึ้นมันนะมันผมมาก็คาม
ก๋วยเตี๋ยวกันกิโล
หมอลุงแห่งหมักแล้ว
เนี่ย
มาลุก
ได้ผูกกาญาติกันสนั่น
ผู้สาวน่ะ
อืม
ปลาเจ้า
เสน่ห์แรงเนาะโตกะ
ปลาที่ได้กินสิกับอันนี้เนาะ
บอกว่าบ่ให้ลงมาว่ะ
โอ้ได้กินก็ไกลก็ดอกบ่ได้ไปดอก
สิเมื่อบอกแม่โตดอกว่ะ
แล้วไปกินอยู่นู่นสพูอยู่ไปกินยังอยู่ฝุ่น
อ๋อก็แล้วว่าไปกินอยู่
ย่านได้เมียก็เลยลงมา
เอา
อะไรนี่
เจมิดกาสิทุ่มสุดตัว
อืม
เอาเคยละบ่กินดิ
กินก่อนโลดครับ
กินก่อนกินให้เบิดซะซุ
เผื่อมันเบิ่งรถ
อืม
บดอันนี้นะ
เสือมันเบิดเลยทั้งเมียวะ
ตักทีเดียว
กิน กินบ่มากินแกงหน่อไม้แกงเฮ็ดคือบ่มากินเนาะ
ให้งะงะซะ
หยัง
แกงเฮ็ด
อยู่ไส
นี่เนาะ
เออ
บอกมากินเหรอ
ยังเห็ดก็มี
ไปกินเบิดกัน
กินตับมากินเนี่ย
อีร้อยได้จังบ่นาวลูก
พอได้ยินฝรั่งว่ากินตับนั่งอยู่ค่ะ
เนี่ยปลาอย่างกันเนี่ยอุ้ยมันใช้กับปูน่ะบ่
ป้าหยอกป้าอย่างมันกินแล้ว
กูกินไปสองโตหน่อย
โจดให้ผู้ชายมาลายยุนะ
เรือมันจะ
เงียบอยู่
เรือขาวกับมุมอะไรกันนะมานอนท้องห้องจอง
อืมผมลงมันบ่ขึ้นมา
อืมบอกให้ขึ้นมามุมขึ้นมา
ลุกขึ้นน่ะคือมาจอบแล้วก็ลงมืออะ
เบอร์คือเขาออกมา
เราจะกินตับมันกิน
มันคือเขาพัดออกมาอีรอยก็บอยู่ที่นำเมื่อ
บ่เมื่อบ่
เมื่อ
ก็แรงเบอร์เขาบ่
เขาอยู่หลังอ๋อ
เขาบ่
จะลำยองบ่
อืม
เขาตา
บ่นั่น
ไม่เคยกินเขาตอน
เลือกของอ๋อสี่หอมว่ะ
โอ้ยเราก็เริ่มยาอย่างมาแล้วของเราน่ะ
อืม
อันนั้นที่ไกลๆเนี่ยนะพี่เนาะ
มันเค็มอยู่ปะขอนะ
อืม
ของเราได้ใบอันนั้นมา
อะไรนะบ่
เออบ่แม่นเราเขียนใบลาพวกยังขาแต่งก็อนุมัติ
อืม
ไม่อยากไปทำเออโทรมาแล้วเมื่ออื่นประมาณสิบโมงจังหอด
ของนะ
โทรมาหาเอง
อืมบ่ลุงบ่
อยู่สวรรค์ผู้ได้โทรมาน่ะ แต่ถ้าที่โทรมาอีกที่พวกอยู่ปากซองที่โทรมาอีกที่เพราะว่าแต่ละเตือนต้องท้องเสือ
อืมไม่ปะลงลงมา
โอ้
อืม
ต้องกินอยู่เนาะ
มันจะหย่าได้อย่าระบากินข้าวมาหัน
ลง
โอ้ย
ดอก
ในหม้อยังเต็มอยู่
หืม
ระบาว่างหันใด
ไปส่องค่ะบ่
ไปตรวจเบิ่งแล้ว
บ่ส่องปะ
เขา
โอ้จับบุ
พวกเห็ดครัวเห็ดกินยังคะชินเห็นเขาเห็ดอยู่บ้าง
เขาเจ้าไปตึกแหปะ
บ้านนะวัด
ตึกแหในวัด
ยังพอปล่อยจะถุงวะ
หลายเด้อเขาเจ้าว่าปลาหลายมันก็ตึกได้10โตโตส่ำนี้ก้อยนี่สิป่นกินว่าซั่นต้มน้ำมันต้มน้ำปลาแดกท่าเลยส่ำนี้ก้อยนี่ได้10โตป่นกินคนประมาณ3-40
จับมาแม่จับมันมาเพชร
เจ๊เจ๊หน้าแดงกับเจ๊ลิ้วบ่แม่ครัว
บ่ได้ขึ้นมาส่องเลยป้าก็จงใจเขาเจ้านั่นแหละ
เจทอ เจนาแดงเจริว
เรื่อง
บ่ได้ขึ้นมาส่องเบิ่งเลย
ตัวมันโพดมันบริปอบเลยจังไงใครมันแพงซื้อประกอบซื้อซื้อปล่อยเนาะ
อยู่กับลุ่มอย่างเดียว
แม่นบ่
อืม
ยังว่าเขาปล่อยแม่นบ่
เป็นเดือนพู้นแหละคิดว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดครัวก็ได้
คือเจ้าจะไปเจ้าก็ซื้อไปปล่อย
อืม
สิแล้ว
มันก็ไล่ไปไล่ไปเนาะ
บ่ไปบ่มา
มันหลายปี
อืมมันบ่ไปบ่มานั่นแหละ มันยากแต่ในหม้องมันแท่นเสานั่นแหละมันจักสิเฮ็ดแนวใด
ของพระมันยาก
แล้วเจ้าว่าสิบมื้อสิให้แล้วละเบา
โอ้ยบ่แล้วดอก
ไปเลือกช่องมืออะ
พากันเว้าแล้วประมาณเป็นเดือนพู้นแหละ
อืมบัว
เทค่าแล้ว
โอ้ยที่ ไปใช้ได้ปานเออกำลังเริ่มแล้วอันตัวพวนทั้งพังนี่นะ
เออ
กำลังเริ่ม
กำลังกินแซ่บๆโอ้ยโอ้ย
ว่าว่าเรียกกันนะลูก
เอาเอาลูกอีร้อยตัด
บีบระแม่ข้ามนั่นน่ะ
เอาแม่จะได้เห็นไหม
จับยังใหญ่ฮะ
สิบมื้อสิให้แล้วฮะ
ตะวันปะ
อืมจับแก้งไหมลูก
บ่เป็นตาแล้วดอก
จับลูกมันมาได้เจ็บจับมันไปจับ
มันบ่ไปบ่มานั่นแหละ
มันมันไปกินผัก
มาเมื่อไหร่เขาเขาเนาะ
ตอนค่ำนี่ก็สิมีมัดตะแกรงพร้อม มัดไว้น่ะนะ มันทุบก็ยังทุบบ่ค่อยชัด
บ่บ่รอบแรกมาไผก็บ่ไปเลย
อืมว่าแล้ว
ฐานหลาย
ปกติแล้วเขาก็ไปหาอยู่หากิน
เออหาอยู่หากิน
หาอยู่หากินหาเงินพร้อม
อืม
อืม
บัดแล้วผัดสิเก็บเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีก
ไปหาขี้ซี่
อืม
เออนั่นแหล้วส่วนหลาย
อืม
ว่านในล่ำรถไทยหนึ่งขึ้นทั้งเพ
นะ ธุรกิจบ้านเราน่ะพี่น้องเอ้ยหลักๆนะ
ขี้ซี่
สันจู
ขี้ซีอาหารชั้นสูง
มันแบบเป็นราคาได้
ราคาดีเดะ กิโลละสิบหกพัน
เมื่อวานเห็น
ว่ามันกระมวลและดอกประชาชน
ม่วนแล้วคันผู้ได้
ยังมาพากันไปเนาะ
เมื่อวานเห็นอยู่บรรณาการ
นักเรา
บ่ได้ก็ก้อย
ลำรถนะ
เขาผู้ขึ้นขึ้นกกไม้เก่งน่ะได้คันว่าสิหาเอาไม้ต่อยอันนั้นบ่มีดอก
ซี่กับแพงโลสิบแปดพันมันหัวกระยอง
ต้อยนั่นแหละ
โอ้โหเตะเลย
พูดออกมา
อยู่ปากซองนะถ้าได้ป้าเจ้าไปขายนะ
ขายเจ๊ลัง
เออ
โลสิบเจ็ดเลย
นึกว่าไปขายอยู่ปาก
สื่อนะโลสิบห้าสิบหก
นึกว่าไปขายอยู่เมืองเลย
เขาเอง
แก่ไปครับยากลำบาก
อ่ะมันบ่มีมันในปากซองนะมันบ่เขาซื้อน่ะ
อืม แต่เขาจะเข้าไปขายอยู่แต่
แกงหน่อไม้นะท่านผู้บอกกินอันอันนั้นแน่นะที่ว่าเข้มอันห้าก็เคยหลานะเขากัน
เขากินอยู่แต่โอเค
เคยหลาท่านแจ้งจาแล้วก็เป็นตะกี้บอก
ยังก่อนเลย
ไปเล่นอะไรปะ
โอ้ไปโรงเรียน
บอกอีหยัง
ในวาสนาว่าบ่ให้ไปตอนแรงบ่
ดุอยู่ นี่มันลุ่มแม่งกับผักก็หมูอันจัน
เจ้าก็ใหญ่เลย
ไปบอกเขาสิไปเผา
เอ้ย
ซื้อยางไปเต้นเพราะทำไมติ้งซื้อให้ฉันก็เสื้องัวพอสิ้นหั่นแหละ
ไปปะเอาแค่ไปเผา
ซื้อซื้อเสื้องัวพอสิ้นและไปผูกใส่ต้นคามแล้วก็ให้อันได้พูดจับจุดหนึ่ง
แม็กมันมาเต้นบ่
เจ้าก็ไปชวนอันอีหยังก็อีหยังก็เสียวจ้ะนะเออยาย่ามาเต้น
พายายาแล้วลูกพายฮะ
ลูกเสือไง
โอ้หมอมีเชี่ยวเป็นคนรวยเด้อยายะเพิ่นน่ะ
ไม่หมอกับเมฆคลาเดี๋ยวหมอกับยาย่า
ยังแต่ซาระ
อ่ะเขาเรียวมา
ระบาว่า
เรียวมา
ระบาว่าลูกสามเถื่ออะไรยัง
ยังไม่ลูกอืมยังก็ลูก
ลุงว่าแต่
โอซามือบ่
อิ่มแล้วเอา
แกงหน่อไม้
อ๋อน้ำให้หนึ่งน้ำมันน้ำจ้างแค่น้ำมันนี่ลูกโอ้ยลมหกฟุตอืมมาหุงนะไปสะอ่อน
นี่เดี๋ยวได้ไม่กินอืม
เห็นดีๆเห็นดีๆ
ตามันจะกินเลย คิดว่ามันกินอยู่
เอามากินนะนะลุง
น้ำมันไว้เลย
เอาหุงชุกนะ
นะ
ให้กระต่ายนี่
ในกระตานะลุง
มาแม่ละเปล่า
พอได้กินก็สิตักถ้วยใหม่ได้
อืมกี่เดียวกี่แก้วบ่สิ
เอาฉีดวัคซีนโขกแห้ง
บ่ได้ขี้เดียจแต่ว่า โอ้ย มันต้องถ้วยใหม่โลดได้
เงาเงาเขียวไปใช่
ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากรับส้มส่องน้องแคทในอยเด้อปะลุง
ช่วง แม่น
แล้วเดี๋ยวนะ
ช่วงนี้เนาะเอายังลงกับปิ้นหัวดำเพเว่เพเว่มันอยากเฉาหน่อยๆหนึ่งฝากเบิ่งหลายๆสบายดี.